สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 หรือปี 2022 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากันเลยนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยเจออิทธิพลของไพ่ราชินีดาบนะเข้ามาอยู่ในตำแหน่งใบแรกนะคะ เป็นเดือนที่อาจจะเหนื่อยนะคะ หรือว่ามีเรื่องของอุปสรรคต่างๆ ที่ต้องใช้ความอดทนอย่างมากๆในช่วงเดือนนี้เลยนะคะรวมถึงนะคะอาจจะเป็นเดือนที่มีคนนำในเรื่องของปัญหาหรือความเดือดร้อนมาให้ด้วย รวมถึงคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์อย่าใจร้อนระมัดระวังเรื่องของคำพูดนะคะ หรือว่าในเรื่องของคำที่เป็นคำหยาบคายอันนี้ต้องรอบคอบเรื่องของการใช้คำพูดด้วย หรืออาจจะเป็นเดือนที่เราเจอคนที่เข้ามาพูดนะคะ ในเรื่องของการใช้คำพูดที่ไม่ดีในช่วงนี้เราก็ต้องอดทนให้เยอะๆนะคะ เพราะเป็นเดือนที่อาจจะมีคนอิจฉาแหละหรือมีศัตรูด้วยนะคะ รวมถึงนะคะบางคนอาจจะมีเรื่องของการเปิดนะคะ ในเรื่องของการแบบรับลูกน้องนะคะ หรือว่าฝึกเด็กเข้ามานะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานด้วยนะคะ ซึ่งก็ถือว่าหน้าที่จะยังเกิดโอกาสนะคะ ที่ดีอยู่นะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย อันนี้ให้ระมัดระวังนะ จะมีปัญหากัน เพราะว่าอาจจะเป็นอิทธิพลของไพ่ดาบนะคะ ซึ่งจะกระทบกระทั่งกันได้ง่ายด้วยนะคะ รวมถึงอาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพร่างกายปรากฏขึ้นกับตำแหน่งนี้ด้วย แต่ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ยังแก้ไขได้ หรือยังเกิดโอกาสที่ดีอยู่นะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง อันนี้ให้ระมัดระวังนะคะ อาจจะมีปัญหานะคะ หรือความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของการเงินหรือการใช้จ่ายเนี่ยนะคะ อาจจะต้องรอบคอบนิดนึงนะ ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้า อาจจะเป็นเดือนที่ต้องมีการปรับปรุงหรือการซ่อมแซมนะคะ รวมถึงนะคะก็ให้ระมัดระวังเรื่องของของมีค่าต่างๆนะ ซึ่งอาจจะมีเรื่องของข้าวของมีค่าสูญหายในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ก็ให้ทำความสะอาดนะ หรือปรับปรุงบ้านนะคะ แล้วก็ดูว่าสิ่งไหนที่เป็นของที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้ว หรือเป็นของเก่าๆก็เก็บเอาไปทิ้งซะ จะทำให้เรื่องของบรรยากาศที่บ้านหรือสำนักงานร้านค้าเนี่ยนะคะดึงดูดมากยิ่งขึ้นนะคะ บางคนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ เพียงแต่ว่าในเรื่องของธุรกิจการงานเนี่ยจำเป็นจะต้องปรับปรุงให้มันสวย หรือว่าปรับปรุงให้มันสะอาดมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ก็ได้ ก็คือบ้านหรือสำนักงานเนี่ยมันจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายนะเกิดขึ้นนะคะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องนะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ อาจจะได้เจอนะคะ หรือว่ามีเรื่องของการรวมตัวรวมกลุ่มรวมญาติกันนะคะ ในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ก็ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่เข้ามาส่งเสริมดวงชะตากันอยู่ ในตำแหน่งของบริวารถือว่าจะได้บริวารที่เก่งมากๆมาช่วยเหลืองานนะคะ ในตำแหน่งของลูกนะคะ ลูกจะมีข่าวดีเรื่องของงานหรือธุรกิจนะ จะมีการเติบโตในเรื่องของการทำงานหรือมีความก้าวหน้าเกิดขึ้น และตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานถือว่ายังเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานกันอยู่หรือช่วยเหลือกันอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจนะคะ หรือว่ามีแรงกดดันในส่วนนี้ด้วย อันนี้ก็ให้ไปปรับความเข้าใจกัน คนที่เกิดวันเสาร์ก็เครียดเรื่องงานนะคะ แล้วก็เครียดเรื่องของสัญญาบางอย่างนะคะ หรืออาจจะมีการปรับเปลี่ยนมีการโยกย้ายบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งไพ่ยิปซีพยากรณ์เขาก็แนะนำว่าไม่ต้องไปกังวลใจ การปรับเปลี่ยนนะคะ หรือว่าในเรื่องของโอกาสต่างๆ ยังเข้าหาอยู่ เพียงแต่คนที่เกิดวันเสาร์ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ต้องกล้าที่จะทำให้ในเรื่องของการเคลื่อนไหวด้านธุรกิจการงานต่างๆนะ เคลื่อนไหวในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของการทำงานเนี่ยในช่วงนี้ไพ่งานเนี่ยออกมาถึง 4 ใบเลยนะ งานเยอะมากนะคะ ก็จะมีทั้งโอกาสในเรื่องของการทำงานหรือการเริ่มต้นใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นเรื่องที่เรากังวลใจในเรื่องของการทำงานหรือสัญญาหรือข้อเสนอบางอย่างด้วยนะคะ อาจจะมีความว้าวุ่นใจเกิดขึ้นบ้าง แต่มองว่าธุรกิจการงานนะคะ ยังทำให้คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยยังส่งผลในด้านดีโดยเฉพาะคนไหนที่มีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานนะคะ ถ้าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เรารู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมนะคะ ก็ให้ไปเปลี่ยนในช่วงเดือนมีนาคมก็ได้ หรือถ้ามีความคิดที่จะเปลี่ยนสามารถเปลี่ยนได้ไหม มองว่ายังเกิดโอกาสในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือการเริ่มต้นเข้ามานะคะ เพียงแต่ให้ใจเย็นๆนะคะ รอดูสถานการณ์ไปก่อน คิดว่าในช่วงเดือนถัดไปจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ลงตัวมากยิ่งขึ้นกว่านี้นะคะสำหรับคนที่คิดจะเปลี่ยนงานนะ ส่วนคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของเด็กเข้ามาฝึกงานนะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของโอกาสในเรื่องของการเริ่มต้น อาจจะติดขัดบ้างนะคะ อาจจะมีความวุ่นวายปรากฏขึ้นบ้างนะคะ ซึ่งก็ยังต้องปรับตัวในช่วงเดือนนี้อยู่นะคะ ถือว่างานจะยังเกิดโอกาสนะ แต่เป็นเดือนที่เราต้องใช้ประสบการณ์ โดยเฉพาะบางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของเงื่อนไข หรือสัญญาบางอย่างปรากฏขึ้นด้วยนะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ ก็ถือว่าเดือนนี้ยังส่งผลในเรื่องของการทำงานที่ดีอยู่นะคะ ก็ให้อดทนละกัน ก็อาจจะมีความว้าวุ่นใจในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนบ้างนะคะ โดยเฉพาะช่วงปลายเดือนเนี่ยคือ 5 วันสุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์หรือสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยจะต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นะ อาจจะมีเรื่องของการทะเลาะวิวาทหรือปัญหาความขัดแย้งปรากฏขึ้นในช่วงปลายเดือนนี้นะคะ ซึ่งต้องระมัดระวังให้เยอะๆหน่อยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ก็มองว่านะคะยังไม่เห็นนะคะในตำแหน่งของไพ่เหรียญที่เด่นชัดเท่าไหร่นะคะ แต่ก็มองว่าการเงินในช่วงนี้คืองานมันเคลื่อนไหวหลายใบเงินนะคะ หรือรายได้ก็อาจจะมาจากงานนะ แต่ถามว่าเดือนนี้มีค่าใช้จ่ายไหมก็มีนะคะ เพราะตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยยังเป็นตำแหน่งที่เป็นไพ่เสียหาย ก็อาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นบ้าง รวมถึงอาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารหรือบุตรหลานนะ ซึ่งก็มีโอกาสที่จะเกิดค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ บางคนอาจจะมีการต่อเติมมีการซ่อมแซมนะคะ ในเรื่องของบ้านหรือว่าสำนักงานร้านค้าด้วย ส่วนบางคนในช่วงเดือนนี้นะคะอาจจะเป็นเดือนที่เหมือนกับเราต้องแบบฝึกงานลองงานแบบนี้นะคะก็อาจจะทำให้เรื่องของรายได้หรือการเงินอาจจะยังไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่หรือบางคนที่ทำงานมาสักระยะหนึ่งนะคะก็มีโอกาสนะที่จะถูกแบบลดเงินเดือนลงไปนะคะเพื่อที่จะทำให้เรื่องของการปรับเปลี่ยนนะคะบางอย่างที่เกิดขึ้นนะมันอาจจะเข้ามากระทบในเรื่องของรายได้ได้นะคะเพียงแต่ว่านะคะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะยังส่งผลที่ดีในอนาคตแหละแต่เดือนนี้ยังเห็นไพ่การเงินที่ยังเกิดค่าใช้จ่ายอยู่ก็ให้ไปรอบคอบตรงส่วนนี้บางคนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าเป็นเดือนที่อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับลูกหลานหรือบางคนก็ต้องรับบริวารเข้ามาทำงานมันก็จะมีเรื่องของรายละเอียดการเงินค่าจ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ด้วยนะคะปรากฏขึ้นนะคะฉะนั้นในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ก็ขอให้รอบคอบนะคะหรือวางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายให้เยอะๆหน่อยในช่วงเดือนนี้นะคะก็เรื่องของสุขภาพด้วยก็อาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายนะคะรวมถึงนะคะในเรื่องของการที่เราจะให้คนอื่นหยิบยืมเงินน่ะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะควรที่จะหลีกเลี่ยงไม่งั้นจะทำให้เรื่องของค่าใช้จ่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะมีโอกาสพบรักต่างวัยนะหรืออาจจะมีคนเก่าๆนะคะกลับเข้ามาพัวพันนะคะในเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์นะคะในช่วงเดือนนี้แต่ยังเป็นความรักที่ไม่โดดเด่นนะคะฉะนั้นคนโสดก็ไม่ต้องรีบร้อนนะคะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยานะอาจจะเป็นช่วงเดือนที่อาจจะมีธุรกิจร่วมกันนะหรืออาจจะมีการกลับมาปรับความเข้าใจกันได้เพียงแต่ว่าในช่วงเดือนนี้ก็ยังมีปัญหานะให้เครียดนะคะหรือยังมีความสัมพันธ์ที่ยังต้องรอบคอบอยู่นะคะฉะนั้นเดือนนี้ก็อาจจะต้องรอบคอบเรื่องของความสัมพันธ์รักหรือชีวิตครอบครัวด้วยโดยเฉพาะปัญหาความขัดแย้งต่างๆนะก็มีโอกาสที่จะเข้ามากระทบกระทั่งกันได้ในช่วงเดือนนี้นะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพในช่วงเดือนนี้ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพเรื่องของอุบัติเหตุซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะบริเวณทรวงอกถึงศีรษะนะนี่ให้รอบคอบด้วยโรคเครียดโรคไมเกรนนะคะระบบทางเดินหายใจสมองและปลายประสาทอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของลำไส้หรือระบบขับถ่ายนะคะซึ่งต้องระมัดระวังด้วยการทำงานของตับหรือฮอร์โมนนะคะไม่ค่อยดีนะอาจจะมีการติดเชื้อได้ง่ายรวมถึงนะคะโครงสร้างกระดูกต่างๆนะคะก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาการอักเสบเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปวดเหงือกปวดฟันปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่าโรคเกาต์นะคะหรือว่ามีปัญหาอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วทำให้เรื่องของกระดูกต่างๆนี่นะคะอาจจะประสบปัญหาหรือมีการเจ็บป่วยปรากฏขึ้นด้วยนะคะเดือนนี้นะคะก็ต้องดื่มน้ำให้เพียงพอแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะจะทำให้สุขภาพร่างกายนะกลับมาเคลื่อนไหวที่ดีมากยิ่งขึ้นคนไหนที่มีเรื่องของการตั้งครรภ์อยู่ต้องระมัดระวังนะมีโอกาสที่จะมีปัญหาการแท้งบุตรปรากฏขึ้นด้วยในช่วงเดือนนี้นี้ต้องรอบคอบให้มากที่สุดนะคะและไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของตัวเองที่ต้องดูแลนะสุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่นะคะหรือว่าคนใกล้ชิดด้วยนะคะซึ่งก็ต้องดูแลนะคะหรือใส่ใจกันให้เยอะๆหน่อยในช่วงเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ จะสรุปว่าอย่างไรไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะบอกว่าการทำงานน่ะยังส่งผลในด้านดีนะคะ ยังสามารถแก้ไขปัญหาไปได้หรือยังค่อนข้างราบรื่น ให้เน้นในเรื่องของการบริการเป็นหลัก โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะคะ อาจจะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะ หรืออุปถัมภ์ด้านการทำงานนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน ถึงแม้เดือนนี้อาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น แต่จะสามารถแก้ไขปัญหาด้านการเงินไปได้ รวมถึงคุณสุภาพสตรีเช่นเดียวกันนะคะ จะเข้ามาให้การช่วยเหลือ หรือเข้ามาอุปถัมภ์ด้านการเงินในช่วงเดือนนี้นะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดสรุปแล้วมีโอกาสพบรักนะคะ อาจจะเข้ามามากกว่า1คนนะ หรือพบรักจากงานหรือการติดต่องานด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะ บางคู่มีธุรกิจการงานร่วมกันนะคะ ถือว่ายังกลับมาปรับกันได้ หรือยังกลับมามีความสัมพันธ์ที่สดชื่นนะคะ ที่มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพในไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็สรุปแล้วเตือนเหมือนกัน ให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะคะ เรื่องของโรคประจำตัว เบาหวานความดัน โรคหัวใจนะคะ อัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ หรือว่ามีปัญหาระบบภายในลำไส้ริดสีดวงนะคะ หรือว่าคุณสุภาพสตรีก็ช่วงล่างนะคะ คุณสุภาพบุรุษก็เช่นเดียวกัน ฉะนั้นสุขภาพร่างกายนี้ต้องดูแลนะคะ ถ้ามีเวลาก็หาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นิดนึง การบริจาคทาน การช่วยเหลือผู้พิการ จะทำให้สุขภาพร่างกายดีมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดวันเสาร์ในแต่ละช่วงอายุเป็นอย่างไร คนที่เกิดวันเสาร์ช่วงอายุ 20 ถึง 23 ปีนะดวงชะตายังต้องอยู่ที่เดิมอยู่ หรือทำงานที่เก่านะคะ จะยังทำให้ส่งผลในด้านดีนะ รวมถึงอาจจะเป็นเดือนที่ได้เจอคนเก่าๆนะคะ ในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ซึ่งก็จะกลับมานะให้โอกาสในเรื่องของการงานหรือการเงินนะคะ บางคนก็อาจจะมีการเดินทางกลับไปถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะ ก็ถือว่าจะส่งผลในด้านดี หรือมีการต่อยอดธุรกิจเก่าๆ หรือธุรกิจครอบครัวนะคะ ก็ถือว่าเกิดโอกาสเช่นเดียวกัน การเงินรายได้ถือว่าดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยมีโอกาสพบรักต่างวัยนะ รวมถึงคนเก่าๆก็มีโอกาสที่จะกลับเข้ามาด้วย ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 24 ปี โดดเด่นในเรื่องของการทำงานนะคะ จะเติบโตในเรื่องของธุรกิจการงานมีโอกาสที่จะก้าวหน้านะ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ แล้วก็คนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเอง ธุรกิจก็ค่อนข้างที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้น จะมีคนเก่งๆเข้ามานะคะ ทำให้เรื่องของความคิดเรื่องของการเงินเรื่องของการลงทุนต่างๆ ก็ส่งผลในด้านดี บางคนมีความคิดจะขยายธุรกิจไปต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ก็ถือว่าเกิดโอกาสนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องความรักถือว่าคนโสดมีโอกาสที่จะพบรักกับคนที่เก่งมากๆนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 25 ถึง 26 ปี ดวงชะตาโดดเด่นในเรื่องของการทำงาน โอกาสหรือการเริ่มต้นในเรื่องของงานหรือธุรกิจต่างๆ จะปรากฏขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ เพื่อนนะคะ หรือคนใกล้ชิดอาจจะนำข่าวดีมาให้ หรือมีคนมาเยือนมีข่าวมาจากทางไกล อาจจะมีการเดินทางทั้งใกล้และไกลนะคะ หรือการเดินทางไปอบรมงานไปสัมมนางานในช่วงเดือนนี้ ก็ถือว่าส่งผลดีหมดเลย การเงินรายได้ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเนี่ยมีโอกาสพบรักต่างวัยนะหรือพบรักอายุไล่เลี่ยกันนะคะแต่ความสัมพันธ์ยังต้องเป็นเพื่อนกันไปก่อนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 27-28 ปีนะเป็นเดือนที่อาจจะมีการเรียนรู้มีการสอบมีการอบรมบางอย่างนะซึ่งอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกที่ ไม่ค่อยที่จะมีความเชื่อมั่นเท่าไหร่นะคะแล้วก็มีปัญหานะคะเบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะในช่วงเดือนนี้โดยเฉพาะอาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่นะคะหรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับบริวารนะคะเข้ามาด้วยนะคะฉะนั้นขอให้ควบคุมเรื่องของอารมณ์และการมองว่ายังเกิดโอกาสนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะเกิดความล่าช้าบางคนก็อยู่ในช่วงที่ฝึกงานรองานอยู่นะคะซึ่งก็มีความกดดันในเรื่องนี้ด้วยส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะเป็นเดือนที่ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะมากนะคะต้องระมัดระวังการถูกหลอกลวงจากคนใกล้ชิดนะอันนี้ให้ระมัดระวังนะคะไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินนะคะไม่ควรที่จะไปค้ำประกันให้ใครนะคะ ต้องรู้จักจัดเก็บ ในเรื่องของการเงินให้เป็นระบบระเบียบมากยิ่งขึ้นด้วยนะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดไม่โดดเด่นถึงจะมีคนเข้ามานะคะแต่เป็นความรักที่ยังไม่จริงใจนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความสัมพันธ์จะมีปัญหากันเกิดขึ้นคนที่อยู่ในช่วงอายุนี้ถ้าตั้งครรภ์อยู่ให้ระมัดระวังเรื่องของการแท้งบุตรนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 29 ปีนะคะธุรกิจการงานถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องของแพทย์พยาบาลการดูแลการรักษานะคะอันนี้มองว่าถูกโฉลกนะคนที่ไม่ได้ทำงานหรือสายอาชีพด้านนี้อาจจะเป็นเดือนที่ค่อนข้างเครียดหรือกดดันบ้างแต่ถือว่าผู้ใหญ่ยังเข้ามาให้การช่วยเหลือนะส่วนในเรื่องของการเงินอาจจะมีค่าใช้จ่ายแต่ดวงชะตามีคนเข้ามาอุปถัมภ์ด้านการเงินนะคะส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดไม่โดดเด่นค่ะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาความสัมพันธ์รักหรือปัญหาที่เข้ามานะคะจะสามารถคลี่คลายไปได้นะคะแต่เดือนนี้อาจจะต้องหาเวลาไปทำบุญนะคะหรือว่ามีเรื่องของการสวดมนต์เยอะๆหน่อยนะดวงชะตาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีรวมถึงเรื่องของสุขภาพต่างๆเรื่องของความเครียดต่างๆอาจจะเกิดขึ้นแต่ถือว่าดวงชะตามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลอยู่หรือมีบุญเก่านะคอยค้ำดวงชะตาอยู่นะคะก็มองว่าจะผ่านไปได้นะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 30-33 ปีเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะฉะนั้นคนที่อยู่ในช่วงอายุนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้เปลี่ยนงานย้ายงานนะคะหรืออาจจะเป็นเดือนที่มีการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือว่าอาจจะมีการโยกย้ายบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าก็ได้หรือธุรกิจการงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสื่อสารการเจรจาธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางเรื่องของการขนส่งนะคะก็ถือว่าส่งผลดีมากๆเลยนะคะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นถือว่าเกิดโอกาสแต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เราต้องเข้าไปทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงคือบางคนเนี่ยมีคนนำการเปลี่ยนแปลงมาให้แต่คนที่เกิดวันเสาร์ช่วงอายุนี้ต้องเข้าไปทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะหรือเข้าไปให้เกิดความสำเร็จนั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของการเงินอาจจะเป็นเดือนที่การเงินยังต้องรอบคอบนะยังหมุนจ่ายเยอะอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะแต่ความสัมพันธ์ยังไม่ลงตัวนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกันนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุนะคะ 34-36 ปี ถือว่าเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเริ่มต้น ในเรื่องของการทำงานหรือการทำธุรกิจนะคะ ใหม่ๆปรากฏขึ้น แต่เป็นการเริ่มต้นที่กดดันมากๆนะ ฉะนั้นขอให้อดทนแล้วกัน ถือว่ายังเกิดโอกาสอยู่นะ คือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราต้องทดลองงาน 2-3 เดือนนะคะ ฉะนั้นต้องอดทนนะคะ ถือว่าโอกาสในเรื่องของการทำงานมันเข้ามา แต่ถามว่าเครียดไหม ก็คือว่าเครียดอยู่แหละนะ แต่ถึงยังไงก็ยังเป็นโอกาสที่ดีอยู่ ส่วนในเรื่องของการเงินนะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นบ้างนะคะ ฉะนั้นยังต้องควบคุมนะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดยังไม่โดดเด่นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยความรักอาจจะต้องปรับกันนิดนึงนะ อาจจะมีปัญหาหรือมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น รวมถึงเดือนนี้เรื่องสุขภาพร่างกายนะ ยังต้องระมัดระวังด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุนะคะ 37 ถึง 39 ปีนะคะ ดวงชะตาจะมีปัญหาในเรื่องของการทำงานนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้ายเกิดขึ้นนะคะ หรือว่ามีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะย้ายงาน หรืออาจจะมีสัญญาหรือเงื่อนไขบางอย่างปรากฏขึ้นเนี่ยนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้ส่งผลในเรื่องของการทำงานที่ดีเท่าไหร่ คืออย่างที่พูดไปตอนต้นน่ะ บางคนแบบมีสัญญาณว่าเราอาจจะมีการถูกลดเงินเดือนหรือเปล่านะคะ หรือว่ามีเรื่องของเงื่อนไขบางอย่างเข้ามานะคะ ซึ่งทำให้เรื่องของการทำงานเนี่ยอาจจะต้องรอบคอบนะคะ หรือว่าเรื่องของเงื่อนไขสัญญาที่เกิดขึ้นก็ยังต้องตรวจสอบนะคะให้ดีด้วย การเงินก็ค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ ฉะนั้นยังต้องระมัดระวัง ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดก็ยังไม่โดดเด่นนะ ก็ มีคนเข้ามาพูดคุยแหละ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เปิดเผย ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาความรักจะมีความหึงหวงกันนะคะ ฉะนั้นต้องปรับกันด้วยนะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 40 ปีนี่ก็เป็นเดือนที่มีปัญหาเหมือนกันนะ ไปเจออิทธิพลของไพ่รุนแรงนะคะ การทำงานอาจจะติดขัดไม่ราบรื่น เรื่องของปัญหาการทะเลาะวิวาทนะคะ หรือปัญหาความไม่ลงตัวในเรื่องของการทำงานอาจจะเกิดขึ้นนะคะ เรื่องของความขัดแย้งด้านการเงิน เรื่องของผลประโยชน์นะคะ หรือขัดแย้งกับผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่านี้ต้องระมัดระวังเลย ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ร้อน เพราะว่าอารมณ์ร้อนนะคะ หรือว่าทิฏฐิอีโก้เนี่ยจะเป็นอุปสรรคนะคะ ทำให้นะคะไม่เกิดความก้าวหน้า และทำให้สูญเสียโอกาสทุกด้านเลย อันนี้ต้องรอบคอบด้วย แต่ถ้าเกิดว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับผู้รับเหมาก่อสร้าง สร้างบ้านถมที่ถมดินนะคะ หรือว่าทำงานเป็นทหารตำรวจนะคะ ทำงานในโรงพยาบาลเป็นแพทย์เป็นพยาบาล ขายประกันบ้าน ขายประกันโรงงาน ทำงานด้านอัคคีภัย เป็นนักดับเพลิงแบบนี้ อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะ เพียงแต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะอิทธิพลของไพ่หอคอยเนี่ยก็คือเรื่องของอารมณ์เรื่องของความขัดแย้งอยู่แล้ว ฉะนั้นถ้าหากว่ามีอารมณ์ร้อนเกิดขึ้นเมื่อไหร่ มันก็จะมีปัญหาในเรื่องของศัตรูเกิดขึ้นมากเหมือนกัน อันนี้ให้รอบคอบนะคะ หรือคนไหนที่รับเหมาก่อสร้างโครงการต่างๆ ก็ต้องพูดคุยนะ ให้ชัดเจนด้วย ไม่งั้นมันจะมีปัญหานะในเรื่องของการรับเหมาก่อสร้างในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ส่วนบางคนก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก แต่มันเกิดการยกย้ายเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งก็ต้องเตรียมพร้อมด้วยนะคะ ส่วนการเงินก็อย่างที่พูดไปแล้วล่ะค่ะ ค่าใช้จ่ายเยอะ บางคนซ่อมบ้าน ซ่อมรถ บางคนมีปัญหาความขัดแย้งด้านการเงินผลประโยชน์นะคะ ถูกหลอกถูกโกง อันนี้ให้รอบคอบ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดไม่โดดเด่นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาระวังการทะเลาะวิวาทหรือการใช้กำลังกันในช่วงเดือนนี้ด้วย เรื่องสุขภาพเรื่องของอุบัติเหตุนี้ต้องรอบคอบค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 41-43 ปีนะคะ การทำงานจะติดขัดไม่ราบรื่น โดยเฉพาะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารหรือลูกน้องนะ อาจจะเข้ามาสร้างปัญหาทำให้เรื่องของงานนะคะ อาจจะไม่ค่อยที่จะเคลื่อนไหวหรือไหลลื่นเท่าไหร่นะคะ คือบางคนอาจจะรับเด็กเข้ามาฝึกงานแหละ ก็ต้อง พยายามที่จะฝึกฝนให้เกิดความเก่งนะคะ ทีนี้ก็เลยมองว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องบริวารลูกน้องบ้าง การเงินก็ค่าใช้จ่ายมากนะ ให้ระมัดระวังนะคะ คนที่อายุน้อยกว่าอาจจะเข้ามาสร้างปัญหาการเงินหรือเข้ามาหลอกลวงได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเป็นรักต่างวัย แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยที่จะลงตัวนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาความสัมพันธ์ต้องปรับกันในช่วงเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 44 จนถึง 46 ปีนะคะ อาจจะมีความเครียดในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้นบ้าง แต่ดวงชะตาจะมีคนเข้ามานะคะหรือมีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ดวงในเรื่องของการทำงานหรือช่วยเหลือในช่วงเดือนนี้ การเงินอาจจะมีค่าใช้จ่าย แต่ถือว่าจะผ่านในเรื่องของปัญหาด้านการเงินไปได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ต้องปรับกันสักนิดนึงในช่วงเดือนนี้นะ เรื่องสุขภาพร่างกายนะ มีโอกาสที่จะหายหรือเจอหมอเก่ง ในช่วงเดือนนี้ เดือนนี้ขอให้สร้างกุศลเยอะๆ สวดมนต์ให้มากๆนะคะ ดวงชะตาจะส่งผลในด้านดี โดยเฉพาะคนที่เกิดในช่วงอายุนี้ สังเกตว่านอนเนี่ย ในเรื่องของการนอนเนี่ยให้ไปนอนให้ไปปรับเปลี่ยนที่นอนใหม่ เราสังเกตก่อนว่าไอ้ที่เรานอนอยู่ทุกวันเนี่ยเรานอนแล้วสุขภาพเราดีไหมงานเราดีไหมการเงินเราดีไหมถ้าดีอยู่แล้วไม่ต้องเปลี่ยน แต่ถ้ารู้สึกว่ามันแย่ก็ลองไปเปลี่ยนในเรื่องของการนอนดู แล้วก็ดูซิว่าในห้องนอนบางคนที่ชอบเอาหิ้งพระเข้าไปอยู่ในห้องนอนนะคะ ก็คือ เราไม่สามารถปรับเปลี่ยนอะไรได้อะ พอเราตั้งพระหรือว่าตั้งองค์พระพุทธรูปในห้องนอนปุ๊บสังเกตว่าการนอนเนี่ยชี้เท้าไปโดนหรือเปล่านะคะ ก็ไปเปลี่ยนนะ ไม่งั้นมันจะทำให้ดวงของเรานี่มันตกต่ำนะคะ ไม่อย่างนั้นทำอะไรก็มันก็ไม่ขึ้นน่ะนะคะฉะนั้นก็ไปเปลี่ยนดูตรงส่วนนี้นะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 47-49 ปีนะคะ เดือนนี้เดินทางเยอะชีพจรลงเท้านะคะ หรือมีการปรับเปลี่ยนบางอย่างปรากฏขึ้นนะคะ เปลี่ยนงานย้ายงานหรือโยกย้ายตำแหน่ง หรืออาจจะมีการเดินทางนะคะ ไปติดต่อธุรกิจการงานหรือธุรกิจเกี่ยวข้องกับเรื่องของการขนส่งหรือการสื่อสารนะ นี่ถือว่าส่งผลดี ส่วนในเรื่องของการเงินยังเป็นเดือนที่ค่าใช้จ่ายเยอะให้รอบคอบ ความรักหรือความสัมพันธ์ต้องปรับกันนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 50 ถึง 52 ปี เป็นเดือนที่อาจจะมีการเริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะ หรือมีเรื่องของข้อตกลงใหม่ๆปรากฏขึ้นนะคะ ซึ่งถือว่าส่งผลในด้านดี แต่อาจจะได้รับแรงกดดันในช่วงเดือนนี้ด้วย อันนี้ให้รอบคอบ คือแรงกดดันในเรื่องของการทำงาน หรือโอกาสใหม่ๆที่เข้ามายังเกิดขึ้นอยู่นะคะ ฉะนั้นต้องอดทนในช่วงเดือนนี้นะ แล้วมาระวังปัญหาความขัดแย้งกับผู้ร่วมงานนะคะ หรือผู้ร่วมหุ้นทำธุรกิจด้วย รวมถึงนะคะกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงานนี้อันนี้ต้องรอบคอบ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ถือว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ที่มาจากการลงทุนน่ะหรือการเริ่มต้นใหม่ๆในช่วงเดือนนี้นะคะ แต่มองว่ารายได้ยังส่งผลในด้านดีนะ แต่มันจะมีค่าใช้จ่ายบางส่วนนะคะ ซึ่งอาจจะเข้ามาซึ่งเรายังต้องควบคุมอยู่นะ บางคนก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพด้วย นี่ต้องรอบคอบ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับ ความรักเนี่ยในครอบครัวต้องปรับ อาจจะมีความไม่เข้าใจกันหรือคู่ครองคนอาจจะเห็นแก่ตัวมากไปนะคะ ซึ่งก็อาจจะเหนื่อยนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้นะคะ สุขภาพร่างกายด้วยนะ เรื่องของโรคหัวใจระบบทางเดินหายใจ ความดันต่างๆ การไหลเวียนของเลือดนะหรือการบาดเจ็บ หรือการผ่าตัดเล็กๆนะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 53 ถึง 56 ปีนะคะจะมีปัญหาในเรื่องของการทำงานสูญเสียสถานภาพด้านการทำงานไป โดยเฉพาะอาจจะมีเงื่อนไขนะหรือข้อตกลงที่ไม่เป็นธรรมอันนี้ให้รอบคอบนะส่วนในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายเยอะมาก มีโอกาสถูกหลอกถูกโกงนะส่วนในเรื่องของความรักต้องปรับเลย เรื่องสุขภาพร่างกายเดือนนี้นะคะจะมีสุขภาพร่างกายที่อ่อนแอลงไป และมีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ง่ายค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 57 จนถึง 60 ปีนะคะเป็นเดือนที่ต้องระมัดระวัง ดวงชะตาจะมีเคราะห์เกิดขึ้น ต้องหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์ในช่วงเดือนนี้นะคะ แล้วก็อย่าประมาทในเรื่องของการใช้ชีวิตเด็ดขาด เรื่องของการทำงานยังติดขัดไม่ราบรื่นปัญหาความขัดแย้งนะคะ อาจจะเกิดขึ้น การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอาจจะเข้ามา รวมถึงนะคะอาจจะมีการต่อเติมบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ยังต้องรอบคอบอยู่นะ ส่วนในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายบานปลาย แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของความขัดแย้งด้านการเงินนะคะ หรือผลประโยชน์ปรากฏขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการต่อเติมแหละ มันอาจจะเข้ามาด้วยนะ ซึ่งทำให้ต้องรอบคอบมากๆ เรื่องของการเงินด้วย หรือการพูดคุยด้านการเงินด้านผลประโยชน์เนี่ยก็ต้องรัดกุมให้เยอะๆ อ่านรายละเอียดให้มากๆหน่อยนะ ส่วนเรื่องของความรักก็ต้องปรับกันนะ เรื่องของการทะเลาะวิวาทหรือการใช้กำลังนะ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ บางคนก็อาจจะแยกเตียงกันนะคะ หรือว่าแยกห้องกันนอนเพื่อเป็นการแก้เคล็ดนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 61 ถึง 63 ปี ดวงการทำงานถือว่าส่งผลดี รายได้ก็เกิดสภาพคล่อง ความรักก็เกิดโอกาส เดือนนี้โดดเด่นในเรื่องของการเดินทางนะคะ หรือเรื่องของงานธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการขนส่ง งานข้าราชการต่างๆนะคะ หรืองานด้านยานพาหนะนะคะ ราบรื่น คนที่เกิดในช่วงอายุ 64 นะ จนถึง 66 ปีนะคะ ดวงชะตาการทำงานยังถือว่าส่งผลในด้านดี อาจจะมีการร่วมหุ้นลงทุนนะคะ หรือได้รับการช่วยเหลือในช่วงเดือนนี้นะ การเงินรายได้นะคะยังมีความมั่นคงอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักก็ถือว่าเป็นเดือนที่สดชื่นเช่นเดียวกันนะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 67 นะคะ จนถึง 69 ปีนะคะ อาจจะมีคนมาจากทางไกลนะคะ หรือว่าคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานหรือธุรกิจเนี่ย นะ คือคนที่เป็นตัวกลางหรือคนที่เป็นเซลล์อาจจะเข้ามาผลักดันนะทำให้เรื่องของธุรกิจการงานเกิดการเคลื่อนไหวในช่วงเดือนนี้ รวมถึงอาจจะมีคนมาติดต่อธุรกิจการงาน หรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทาง ธุรกิจทางไกล ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าส่งผลดีเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เรื่องของการเงินนะ ก็ถือว่าอาจจะมีรายได้บางส่วนปรากฏขึ้นนะคะ จากงานหรือธุรกิจที่เราทำด้วย แต่เดือนนี้ก็ยังเป็นเดือนที่ยังหมุนเงินมากอยู่ และบางคนก็อาจจะมีคนเข้ามาหยิบยืมเงินด้วย ซึ่งก็ยังต้องรอบคอบ ส่วนในเรื่องของความรักยังถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยังช่วยเหลือกันนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 70 จนถึง 72 ปีให้รอบคอบ เรื่องของสัญญา เรื่องของเงื่อนไข เรื่องของการค้ำประกันในช่วงเดือนนี้นะคะ ไม่ควรไปค้ำประกันให้ใครเลย แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของปัญหาด้านกฎหมายหรือคดีความด้วย รวมถึงนะคะปัญหาเรื่องของชีวิตรักชีวิตครอบครัว อันนี้ต้องรอบคอบนะ ปัญหามือที่ 3 มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 73-76 ปี ดวงชะตาถือว่าราบรื่น จะมีโชคการเงินปรากฏขึ้นนะคะ คือ อาจจะมีโชคการเงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือมีคนนำโชคในเรื่องของการเงินมาให้นะคะ ซึ่งก็ทำให้ในเรื่องของดวงชะตาโดดเด่นนะ ในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการสร้างกุศล เรื่องของการสวดมนต์ เรื่องของการสร้างบารมีนะคะ ถือว่าส่งผลดีเช่นเดียวกันค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 77 นะคะ จนถึง 80 ปีนี้ ดวงเด่นเรื่องการเงินนะคะ โดยเฉพาะลูกๆเนี่ยนะคะ อาจจะนำในเรื่องของการเงินก้อนโตมาให้ หรือธุรกิจที่เราแบบทำมานานน่ะอาจจะทำให้เกิดเรื่องของการเงินก้อนโตด้วย คือลูกคนที่ 1 2 3 เนี่ยนะคะ อาจจะเข้ามานำโชคในเรื่องของการเงิน หรือทำให้ธุรกิจเนี่ยของครอบครัวเติบโตนะคะทำให้เกิดการเงินก้อนใหญ่เข้ามานะ ฉะนั้นถือว่าดีเหมือนกันนะคะนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ อาจจะเริ่มต้นด้วยความเหนื่อยแหละ เหนื่อยเรื่องงานนะ เหนื่อยเรื่องของการเริ่มต้น เหนื่อยเรื่องบริวารบ้างนะคะ แต่ก็นำไปสู่ในทิศทางที่อาจจะต้องแก้ไขหรือต้องใจเย็นๆในช่วงเดือนนี้นะคะ เพราะว่าการปรับเปลี่ยนทุกอย่างที่เข้ามาอาจจะเข้ามาสร้างแรงกดดันบ้าง นะหรือเข้ามานะทำให้เรายังรู้สึกแบบขาดความเชื่อมั่นบ้างนะคะแต่มองว่าคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยนะเป็นคนที่ทำงานค่อนข้างมากเป็นคนที่มีความคิดไอเดียหรือเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นนะคะฉะนั้นมองว่าจะผ่านในเรื่องของปัญหาไปได้ก็รับฟังเอาไว้นะคะเพื่อที่จะดูว่าจุดไหนตำแหน่งไหนที่เป็นตำแหน่งที่ดีเราก็เข้าหาตำแหน่งนั้นนะเราจะทำให้เรื่องของการแก้ไขปัญหานะเกิดขึ้นแน่นอนวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจนะคะที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปเลยวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ